นะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูนะครับว่า ทำเสร็จ มันเปิดปิดอัตโนมัติจริงหรือเปล่าและก็มันจะเตะใต้เท้าได้หรือเปล่านี่ดูตีนด้วย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวจัดให้ ไปชมครับ กับการสาธิตเอาเริ่มแบบรีโมทก่อน
เริ่มอันนี้
อันนี้รีโมทตัวติดรถเดิมๆ
รีโมท ใช่ครับ สั่งเปิดได้นะครับผม
เป็นไง
แบบนี้เลยนะครับ
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วแบบว่าไม่ต้องใช้
เปิดได้ปิดได้นะครับ
เปิดได้ปิดได้
ใช่
ไหนลองปิดครับลองปิดครับใช้รีโมทครับ
เดี๋ยวลองปิดครับ
นี่ เป็นไง เปิดปิดโดยรีโมทนะฮะ แล้วไปดูสาธิตนะครับ ต่อไปนะฮะผมจะใช้วิธีการใช้มือเปิดครับ แล้วดูได้ว่ามันจะเด้งขึ้นเองไหม
ขึ้นไฟฟ้าเลยนะครับไม่ต้องยกแล้วนะครับ
ไม่ต้องยกแล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกคนครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะเอาผ่าน
ครับผม กดปิดนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์มีการหนีบด้วยนะครับผมนะครับ
มีเลิกกันอีกด้วย
นี่เลยนะครับ
โอ้โหนะฮะไม่ต้องกลัวครับปลอดภัยครับทั้งคุณแม่บ้านแล้วก็พ่อบ้านทุกคนครับ
แบบนี้เลยนะครับ นะครับ
อันนี้โคตรเด็ดนะครับสมมติว่าเวลาเราซื้อของอยู่ แบบในไปห้างนะครับแล้วก็ว่าไอ้ที่ไอ้กุญแจก็อยู่ไหนก็ไม่รู้กุญแจอาจจะอยู่ที่ในกระเป๋านะฮะถ้ากุญแจอยู่ในกระเป๋าก็สามารถเตะได้ไหม
เตะเปิดได้เลยครับ
เฮ้ยกุญแจอยู่ในกระเป๋าเรานะ
เตะเปิดได้เลยครับผม
ไหนๆลองดูนะฮะเตะเปิดยังไงฮะมาดูที่ตีนหน่อยครับดูที่ตีนหน่อย
เตะเปิดนะครับ ดูนะครับดูนะครับ
เฮ้ย
ขึ้นเลยครับ
เชี่ยนี่มัน เอาผ่านหรือรถเบนซ์วะเนี่ย
<laughs>
รถเบนซ์ผมก็เตะเปิดเหมือนกันนะครับ
เตะเปิดเตะปิดได้เลยนะครับผม
เตะปิดได้ด้วย
เดี๋ยวเตะปิดนะครับเดี๋ยวดูนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ
โอ้โห โอ้โหมันสุดยอดมากเลยครับผม นะฮะ